กินฉันทำไมเนี่ย ฉันอร่อยไหม
ชิโอะราเมงของลูกสาวนะครับเคอรี่ราเมง ของผมครับมิโซะราเมงนะครับเวลาเพื่อนๆมานะครับก็สามารถเลือกเมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสั่งตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนน้ำดื่มนะครับใครอยากทานก็มีให้บริการตัวเองนะครับเดี๋ยวลองดู รสชาติเนี่ยมันกลมกล่อมมาก ไม่เค็มมีความหวานจากผัก แล้วก็ละมุนมีน้ำซุปอยู่ข้างในนะ
เส้นอร่อยมากๆเลยอ่ะ น้ำซุปเข้มข้นมากเลยอ่ะ อร่อย
อิ่มหนำสำราญนะครับที่ตอกราเมงนี้เราเปลี่ยนร้านแล้วนะครับก็ขอมาเป็นลองซุปหอยดู บรรยากาศภายในร้านนะครับพ่อครัวคนเดียวนะครับ เพื่อนๆทางร้านเขามีวิธีการกินให้ด้วยเขาบอกว่าหลังจากเราทานเสร็จแล้วนะครับให้ใส่ใบโหระพานี่คือใบโหระพานี้นี่ ครับแล้วก็ซดน้ำซุปจะเกิดความมหัศจรรย์ขึ้นราเมงเรามาแล้วนะครับน้ำซุปจะเป็นไงนะครับเพื่อนๆลองดู
อืมเป็นน้ำซุปหอยอ่ะ
ก็ออกจะ
อืม
จืดๆแล้วก็มีกลิ่นของหอยจางๆเนาะ
ใช่ใช่
ตัวหมูชาชูเขาจะเป็นแบบแผ่นบางๆนี้นะครับเพื่อน หาหนึ่งช้อน ลงไปในซุป เดินมาแล้วได้กลิ่นหอมมากเลยครับหอมมากๆเลย Kinotoya นะครับ เดี๋ยวเราจะลองซื้อไปสัก6ชิ้นครับ ผมเห็นมีขายไอติมด้วยนะครับมากเลยนี่ครับไอติมนมฮอกไกโด เอาเป็นถั่วกรุบๆด้วย เป็นคุกกี้ข้างบนเป็นเนยถั่วกรุบๆยาคูพัน เพื่อให้การขับถ่ายดี มาลองเดินสำรวจร้านอาหาร เค้กโอ้โหร้านนี้ ตัวอย่างอาหารร้านนี้ก็น่าทานหลายๆอย่างเลยครับ ติ่มซำร้านนี้ก็น่าอร่อยนะครับนี่เดินทะลุมาเจอมูจินะครับ ซื้อน้ำขวดหนึ่งครับ ต้องใกล้ๆโอเคสิครับ อร่อยนะครับออบ Bocca Pudding หรือพุดดิ้งหิมะ อร่อยจริงหอมกลิ่นนม โอ้ ครับ Hokkaido Kani-Shogun SAPPORO ที่โต๊ะก็จะมีเมนูให้นะครับแล้วก็สั่งผ่านแท็บเล็ต ก็จะเสิร์ฟเป็นผ้าร้อนมาให้นะครับให้อาริกาโต นี่นะครับอันนี้เซตแรกของเราทั้งก็คือจะมีซาซิมิปูนะครับผักดองนะครับ แล้วก็เหมือนกับเจลลี่ ผสมเนื้อปูนะครับ แล้วก็ ไข่ตุ๋น กัดเข้าไปแล้วมันละลายในปาก เนื้อปูหวานมากเลยอ่ะ ปูอันนี้คือปูอะไรคะ
ปูนี่
ปูชูไวหรือปูชูช้า ปูชูไวใช่ไหมช่วย
คือปูชูไว
นี้นะครับของเมียของลูก งั้นเตรียมยกมือ ให้โอ้โหทำไมมันแตกต่างกันขนาดนี้ล่ะ โอ้โห กินแบบไม่จิ้มนะ เนื้อหวานมากอ่ะ
กินฉันทำไมเนี่ยฉันอร่อยไหม
อร่อยมากๆเลยโออิชิโออิชิเดส
อร่อยก็ดีแล้วกินให้หมดนะฮ่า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 
เขามาปรุงให้เลยเป็นข้าวต้มนี่อันนี้มันเหมือนกันเนี่ยโอชัตสึเกะแต่มันไม่ใช่โอชัตสึเกะเนาะมันเป็นข้าวต้มเลยเนาะ ถ้าโอชัตสึเกะก็คือข้าวเติมดาชิ ส่วนอันนี้ดาชิเติมด้วยข้าวไม่ใช่ตักเฉพาะฟองออกนะ
เอาน้ำออก
พี่เขาค่อยๆตักน้ำออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆสังเกตนะครับโอ้โห สุโค้ยสุโค้ย นี่โอ้โหนี่มีวิธีการเทด้วยนะพี่ มันหนักหนักกว่าไปนิดนึงไหมครับพี่ เหมือนโจ๊กนะนี่โอ้โห นี่ครับ
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
จงตักโอ้โหร้อนๆเลยอ่ะ ใส่สาหร่ายลองดูนะครับ
เราเนื้อปูใส่คุณคนหน่อยไป อ่ะ ขอหนึ่ง
กินแล้วรู้สึกถึงความใส่ใจของพี่เขาเลยทันทีทันใด ข้าวมันละมุน หอม แล้วก็ นุ่มนวล กลมกล่อม อร่อยมากๆ นี่นะครับข้าวปั้นปู
อืมอร่อย
ข้าวมันมีความหวานไง แล้วสาหร่ายมันหอม กินแล้วมันกลมกล่อมลื่นคอ ซูชิปูนะครับ น้ำซุปยังมีกลิ่นปูเลยอ่ะ คือตอนนี้หนีปูไม่พ้นอ่ะ ตอนนี้ก็เขาก็จะมาเคลียร์โต๊ะให้นะครับเพื่อให้เราดื่มด่ำกับของหวานก่อนเลย อาริกาโต อันแรกนี้ฮะ ของหวานของผมก็คือเมลอนพันยูบารินะครับ ส่วนของภรรยาผมเป็นไอศครีมส่วนของลูกสาวนะครับเป็นส้มไอศครีมอะไรเอ่ย
ส้มยูสุ
ว้าวมันก็เป็นเชอร์เบตอะดี
ใช่เชอร์เบต
โอ้เชอร์เบตส้มยูสึปิดท้ายนี่ถือว่าเป็นอะไรที่สดชื่นจริงๆเมลอน เมลอน เมลอนหวานมากเลย ปิดท้ายด้วยชาร้อนๆสักแก้ว กินเสร็จเดี๋ยวเราก็ ไปจ่ายเงินกันแล้วนะฮะ มือนี้ลูกสาวเลี้ยงนะครับ โออิชิอุไม โอ้เขาใส่ใจขนาดเขาเตรียมรองเท้าให้เลยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะทานเนื้อย่างเจงกิสข่านเนื้อแกะอร่อยๆที่ร้าน Yuuhi นะครับก็มาที่ตึกเซ็นทรัล S4 นี้ได้เลยครับแล้วก็กดลิฟต์ไปที่ ชั้น 10 ลูกสาวทำการจองกับร้านแล้วนะครับนี้เนี่ยเป็นร้านเนื้อย่างที่หมักเกลือที่ไม่มีกลิ่นคาวเนื้อแกะเขาบอกว่าดีมากๆนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงในย่านซึซึกิโนะ มาแล้วนะครับร้าน Yuuhi อาริกาโตโกไซมัส
プレミアムナンバーワンメニュー。
เอา
スタンダードナッシング。
ที่นี่นะครับมีทั้งแบบสั่งเป็น à la carte หรือว่าจะกินเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ก็ได้แต่บุฟเฟ่เนี่ยก็จะมีหลายระดับระดับสูงสุดที่เป็นพรีเมียมก็คือ 6,500 เยนต่อหัวแต่เราดูแล้วนั่ง 2 ชั่วโมงวันนี้เรากินเป็น à la carte ลองดูก่อนดีกว่าว่ารสชาติมันเป็นยังไงมันจะอร่อยไหมนะครับแล้วถ้าอร่อยจริงๆไว้ค่อยมากินแบบบุฟเฟ่ก็ได้ถ้าติดใจ
คุณจบ
เขาจะมีชุดผักให้อยู่แล้วนะเบื้องต้นแล้วก็มีมันเห็นไหมครับเนี่ยเป็นมันแกะให้บอก
ハイボール。 Thank you so much. パパ。わさび。
โอ้ยามะวาซาบิ
はい、山わさび、そう。
อันนี้วาซาบิขาวเป็นวาซาบิของฮอกไกโดที่ไว้กินกับเนื้อแกะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ของเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่กริล
โอ้
ナンバーワン。
ว้าว นี่ยามะวาซาบิ
そうそう、 good good。
อ๋อคุณใช่แล้วก็นี่ฮะ นี่ อันนี้เนื้อแกะเหรอ
อร่อยนะคะ
อันนี้เนื้อแกะเหรอ มันไม่มีกลิ่นคาวเลย แล้วโอ้โหอร่อย เป็นไงจ๊ะ ไงนี่ สุดๆอร่อยไหมอร่อยมาก อร่อยจริง
เนี่ยป้ามันไกลไป พอแล้ว
โอ้โห นี่ อร่อยมาก เป็นไงถามลูกสาวเป็นไง ผิดหวังไหม อันนี้ถือกินอร่อยเลยนะเนี่ย ใครอยากมาทานร้าน Yuuhi แล้วก็ได้ชิมเนื้อแกะอร่อยอร่อยจองมาก่อนนะครับเพื่อน ให้5 ดาวเลย สุดยอดแห่งเนื้อ นี่เหรือเนื้อแกะ
เดือนกุมภาต้องลากมาได้
คนไม่กินเนื้อนะครับไม่กินเนื้องัวกินแต่เนื้อหมูมาตลอดชีวิตอย่างผมเนี่ยมากินเนื้อแกะแบบนี้นะ โอ้ยอร่อย คำไป
อร่อยมากๆอร่อยที่สุด กินจนงงว่าตัวเองกินอะไรเข้าไปเนื้ออะไรไม่รู้โคตรอร่อยเลยใครมาถึงที่นี่แล้วต้องมาเนาะต้องแวะมากินอร่อยจริงๆ confirm เลย
สำหรับมื้อนี้นะครับเนื้อแกะเนื้อเจงคิสข่านจากร้าน Yuuhi ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่สร้างความประทับใจให้กับพวกเรา3คน อร่อยมากๆเดี๋ยวเราจะไปทานอะไรกันต่อเราจะแนะนำร้านไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับหลังจากเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเช็คบิลนะครับเพื่อนๆบอกแล้วครับร้านนี้คนแน่นร้านครับ อุยชิ อุไม สุโขย
13,000
bye bye นี่เราก็มาถึงร้านแกงกะหรี่เจ้าดังนะครับที่ชื่อว่าร้าน Professor Maruyama Curry นะครับ ถึงขนาดสาวญี่ปุ่นนี่นั่งรถ แท็กซี่มากินกันเลยเป็นร้านที่ไม่ใหญ่มากนะครับอยู่ชานเมืองแต่ก็มีลูกค้าเข้าออกตลอดเวลามีเมนูหลากหลายให้เลือกนะครับ ลองดูนะครับ ให้ อาริกาโตเขาบอกว่าถ้าจะสั่งก็ให้สั่นกระดิ่งกิ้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 งนี่นะครับ เกร ฮิโตสึโอคุดาไซ ให้ อาริกาโตโกไซมัสให้ บริการดียิ้มแย้มแจ่มใสร้านนี้เข้ามาในร้านที่เขาจะเสิร์ฟนะเป็นน้ำแบบใส่ผลมะนาวนะครับข้าวเนี่ยถึง280กรัมไม่ต้องเสียเงินเพิ่มถ้า330กรัมเพิ่มอีก100เยน400กรัมเพิ่ม200เยนแต่ความเผ็ดอ่ะ1 ถึง 8อ่ะไม่ต้องเพิ่มเงินเลย แต่ถ้า9เพิ่มอีก50ถ้า10เพิ่มอีก100เยนอาริกาโต ว้า มาเรียบร้อยแล้วนะครับแกงกะหรี่ของผมเนี่ยฮะเห็นนะฮะหอยแมงภู่แล้วก็เป็นแกงกะหรี่เห็ด แกงกะหรี่ผักของภรรยานะครับเป็นผักตามฤดูกาลสีสันสดใสมาก
อืม
แล้วแกงกะหรี่หมูชีส
หมูนุ่มมาก นุ่มแล้วก็เด้งอร่อยคิดถึงเนื้อแกะเมื่อวานเลย
กินกับข้าวแล้วนัวมาก หอยใส่กระเทียม นิ่มมากเลย
นุ่ม
ไม่ผิดหวังเลยเพื่อนๆ ความเผ็ดระดับ10สำหรับคนชอบกินเผ็ดนะ ผมว่าโอเคเลยนะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่มีกลิ่นพริกไทยขึ้นมา อร่อยเลย เป็นแกงกะหรี่ที่แบบนัว กลมกล่อม ลองชิมดู
ไปชิมความเผ็ดของคุณก่อนว่า อืม โอ้ยเผ็ดแบบรัก โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ
จานแรกหมดแล้วนะครับ
อืม พี่ทับเผ็ดมากเลยอะเกิน
จานที่2นะครับเป็นไงระดับ10กินไปคำนึง
ได้ละ แสบปากไปหมดเลยอะ
อร่อย มีความเผ็ดร้อนดี แต่ขอบอกเพื่อนๆนะครับว่าสำหรับระดับ10เนี่ยกินจานแรกเข้าไปเนี่ยยังไม่ค่อยรู้ผลอะไรเท่าไหร่ มาต่อจานที่2เนี่ย ปากมันเริ่มเผ็ดร้อน ถือว่าใช้ได้นะอย่างเงี้ยความเผ็ดร้อนอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้เพราะบางที่เนี่ยไม่เผ็ดร้อนแบบนี้เลย เหมือนกับ มันร้อนเริ่มร้อนทั่วปาก ผมว่าโอเคเลยถ้าอย่างนี้ความเผ็ดคนชอบกินเผ็ดเนี่ย ได้เลย มันทำให้รู้สึกว่าน้ำหูน้ำตาเริ่มออกแล้วเหมือนกัน
จอดเลยตอนเนี้ยปากแบบร้อนเผาไปหมดเลยอะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านไหนกันต่อ ฝากติดตามด้วยนะครับ